สวัสดีครับ พบกับร้าน Music Support ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง กีตาร์ใหม่ที่ SE Silver Sky นะครับ signature ของจอห์นเมเยอร์อิทธิพล ของ จอห์นเมเยอร์มีค่อนข้างสูง เหตุผลคือผมเองก็ยังได้รับอิทธิพลนั้น จอห์นเมเยอร์เป็น คนหนุ่มที่เล่นกีตาร์ ด้วยสไตล์ของเขานะครับ แล้วก็ ตัวเนื้องานเอง ที่ ผมได้ดูแล้วเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ยากนะครับ ในสถานการณ์ที่กีตาร์จากจีนทำออกมาได้ดี นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเลียนแบบกัน ดังนั้นกีตาร์แบรนด์ระดับนี้แล้วขายในราคาขนาดนี้ต้องแบบ ไร้ที่ติมากๆ แล้วก็เป็นเช่นนั้นฮะ จากงานที่สัมผัสดูจากการทดลองเล่นดูรายละเอียดของการ ทำงานต่างๆเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ นะครับ งานสี งานประกอบ สัมผัสต่างๆ ของ ชิ้นงานที่เป็นตัวกีตาร์แล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ คือต้องหนีอ่ะคือมันอยู่กับที่ไม่ได้นะครับ เจ้าของแบรนด์ก็อยู่กับที่ไม่ได้ ประโยชน์มันก็เลยมาอยู่ที่ ลูกค้า งานสีนี่ไม่ต้องคุยเลย นะครับ เนียบเนียนมากนะครับ แล้วก็ ล็อตนี้เนี่ยผลิตจากอินโดนีเซียแล้วนะฮะ แล้วก็เขาไม่รู้ว่าทุกตัวมีอย่างนี้หมด ก็คือ QC 2 ชั้น ชุดที่ 1 QC มา 2 คน แล้วมีชุดที่ 2 มา QC อีกคนหนึ่ง คนละ 2 คน อีกคนหนึ่ง นะครับ นี่คือเป็นรหัสพนักงานที่ QC นะครับ แล้วก็พวก part อะไรต่างๆ เขาออกแบบใหม่หมดนะฮะ อันนี้ไอ้ปุ่มอย่างที่เราเคยเห็นเนี่ย อันนี้มันก็จะมี texture ให้เราเวลาหมุนเพื่อมันฝืด มันฝืดมือ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นร่องเหมือนกับ รุ่นเก่าอย่างของ Fender ตัว Input Jack นี่เขาก็ทำเป็นแบบ มี นูนขึ้นมาหน่อยนึง สวยงาม แล้วก็งานประกอบจากโรงงาน action จากโรงงาน ถ้าดู slope เขา set up มาค่อนข้างดีฮะ นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกีตาร์ที่มี radius ค่อนข้างสูงหน่อย เพราะว่าจอห์นเมเยอร์ชอบเล่นกีตาร์สไตล์วินเทจ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมี radius ที่โค้งหน่อย คนที่เป็นแฟนจอห์นเมเยอร์ก็คงไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าถ้าไปเล่นตัว US เนี่ยก็อันนั้นก็หนักหนาสาหัส นะครับ หลายคนก็อยากได้แต่ก็เอื้อมไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้น SE ก็เป็นทางเลือก สำหรับคนที่เป็น แฟนจอห์นเมเยอร์นะครับ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโทนของกีตาร์นะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ คือ จากเดิมภาพลักษณ์ของ PRS เนี่ยเป็นกีตาร์ modern ดังนั้นเวลาที่เขามา ทำในสไตล์คลาสสิกอย่างนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เมเจอร์ถูกไหมแต่ได้จอห์นเมเยอร์มาซึ่งคลุกอยู่กับ Strat มายาวนานมาก ลองฟังดูว่า Strat จาก PRS มี sound เป็นยังไง สักครู่หนึ่งครับ เสียงจากเป็นเสียง clean ก่อนนะครับ pick up เป็นตัว neck นะครับ ตัวเดียวครับ ผสมครับ ตัว พวกนี้ฮะ middle ครับ ผสมตัว bridge นะครับ middle bridge ตัว bridge ครับ ไปฟังเสียง overdrive ครับ ที่ตัว จะมีจีนิดๆนะครับ ผสมครับ ตัวกลางครับ ผสมตัว middle กับตัว bridge ครับ bridge ครับ ที่ รู้สึกได้ก็คือความคมของโน้ต น่าจะ intonation ตั้งมาค่อนข้างดี นะครับโน้ตคมทุกตำแหน่งเลย ต่อไปเป็นฟังเป็นเสียง distortion นะครับ ตัว bridge นะครับ ตัวกลางครับ ผสมครับ ตัวเน็กครับ โทนเปลี่ยนเยอะนะ เวลาที่เราเปลี่ยน <coughs> สลับ selector ไปเนี่ยโทน คือเห็นเนื้อเห็นหนังนะครับ สรุป นะครับสำหรับคนที่รอคอยนะครับคนที่ เป็นสาวกของจอห์นเมเยอร์ นะครับ งบประมาณไม่เกิน 30,000 นะครับได้กีตาร์ Strat ที่ พร้อม ลุยงานได้อย่าง perfect เลยนะครับก็เป็น ตัวเลือก ที่แนะนำนะครับใน ยุคนี้ Strat จากจอห์นเมเยอร์ นี่คือ PRS SE Silver Sky วันนี้ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ